สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ 1669 ได้เปิดเผยภาพพร้อมข้อความผ่านทาง Facebook โดยระบุว่าคนดีต้องชื่นชมฮีโร่ชุดครุย สพช.ขอชื่นชมบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชใส่ชุดครุยเข้าช่วยเหลือน้องนักศึกษาอุบัติเหตุล้มขณะเดินทางไปงานรับปริญญาของตนเอง โดยเจ้าตัวเปิดเผยบทสนทนาระหว่างการปฐมพยาบาลว่าถึงงานรับปริญญาสำคัญแต่น้องก็สำคัญเหมือนกัน โดยภาพดังกล่าวนั้นได้รับการเปิดเผยจากผู้ใช้ Facebook M โดยระบุว่าขณะที่ตอนลงไปช่วยน้องน้องถามพี่ว่าแล้วพี่จะไปงานทันเหรอยังเป็นห่วงกันอีก ถึงงานรับปริญญาสำคัญแต่น้องก็สำคัญเหมือนกันชีวิตต้องมาก่อนพี่ตอบว่าไม่เป็นไรครับทนหน่อยรถพยาบาลกำลังมา